ทำอ่อมนะครับวันนี้ของเรา อันแรก ที่ขาดไม่ได้ ความสำคัญ ก็คือเครื่องของมันครับเราจะตำ กระเทียมใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยตำกระเทียมครับ แล้วแต่ครับสูตรใครสูตรมันครับ จะตำอะไรก่อนตำอะไรหลังก็ได้ครับนี่กระเทียม ตำให้ละเอียดครับ ละเอียดเสร็จแล้วปุ๊บเป็นหอมครับหอม เป็นหอมหัวเล็กๆได้ครับหอมแขกก็ได้ครับแล้วแต่เราครับ โอเคหอม อันต่อมาครับพริกครับ พริก แล้วแต่เราจะใส่ เผ็ดมากครับเผ็ดน้อยแล้วแต่เราขึ้นอยู่กับเรา โขกครับโขกโขกให้เท่ากันโขกให้เข้าเข้ากัน ขั้นตอนต่อมาครับ หั่น ตะไคร้ครับ ข่า ใบมะกรูด เครื่องที่เราตำแล้ว เขาเรียกรวน รวนมัน รวนไหมครับรวนมัน เริ่มหอมแล้ว เนื้อที่เราเคี่ยวไว้แล้ว <coughs> ยัง ใส่นะ นี่ นี่ ลงไปเลย ได้อยู่มาครับปรุง ใส่หลายแซ่บหลาย เฮ้ย ดูดีด้วย เอ๊ะ โอ้โหไฟหมดทั้งแขน คนครับคน ต่อไปเป็น ปลาแดก ปลาร้า เข้าได้นะครับสปอนเซอร์ปลาร้าน่ะ ตาอะไรก็ได้เดี๋ยวผมรีวิวให้ ใส่น้ำ ตำตำครับตำตำ น้ำกินนะ น้ำกินใส่ไป ไปเลย เอ๊ะ ผักที่เราจะใส่ ตามความชอบของเราอันนี้ใส่ก่อนครับ เพราะว่า เขืออ่อน ผักนะครับแล้วแต่ความชอบของเราโหระพาใส่ไป นี่ ผักชีลาว ต้นหอม ตัว เห็ด ไป ผักกาด กะหล่ำนี่กะหล่ำ อืมใส่ไป ยังไม่พอครับยังไม่หมด กวางตุ้ง ใบชะพู บวบบวบอันนี้บวบ ครับ ที่ขาดไม่ได้ข้าวคั่ว เยอะเลยใส่หมดไปเลย คนทีนี้ สักพักก็ปิดแก๊ส จบเสร็จสิ้น ในการทำอ่อมเนื้อของเราครับ